สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กิ้ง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 
กระดิ่งหายอีกแล้ว
กระดิ่งหายไปไหน โอเค ลูกค้าขอมาแอดพิงจัดให้เลยวันนี้
ใช่
เมื่อเช้าเปิดจอง เอฟ เจ ไปแล้วนะ เลยไม่มีเวลามาไลฟ์เลยสนุกสนานมาก
สนุกสนาน ใช่
ลูกค้าไม่มีเวลามาไลฟ์เลยนะคะ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าบอกว่า ถ้าแบบว่ามันมันเปิดแบบถ้าเปิดให้พี่นะเดี๋ยวพี่จะเอาหมดเลยก็เลยแบบอ่ะบ้ายอด้วยแอดพิงก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยวหนูเปิดให้ละกัน
อ่า มาเลย ทิ้งแชทไว้ก่อน <laughs> ขอเปิดแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
อ่า สวัสดีพี่เฉลิมพลสวัสดีสวัสดีพี่ออนอุมานะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีพี่ปุ้ยจ้า
สวัสดีค่ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเปิดแฟชั่นวินเทจให้ดูลูกค้า ลูกค้าขอมาไม่ได้ลูกค้าเจ้าเดียวนะ ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้หลายเจ้ามาก
ใช่อยากดู
บอกว่าเปิดแล้วแต่ทุกเจ้าพูดเหมือนกันหมดไม่รู้มาจากบ้านเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ
บอกว่าเปิดแฟชั่นวินเทจ แอล ห้าสิบ ให้หน่อย เปิดแฟชั่นวินเทจ
ค่ะ
แอล ห้าสิบ ให้หน่อยนะ
ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าลูกแก้ว
น่าลูกค้าน่าจะรู้แกว่าแอดแอดพิงใจอ่อน
<laughs> เอามาเปิดให้ด
น่าจะรู้แกวก็เลยูแบบเปิดให้เลยนะจ๊ะ
ได้เลย
ลูกค้าจ๋าตัวนี้ป้าย เอ็ม เค รหัส แอล ห้าสิบ แอล ห้าสิบ
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นงานแฟชั่นวินเทจนะคะ เดี๋ยวงานจะออกแบบไหน ประมาณไหนเดี๋ยววันนี้รีวิวเลยดีกว่าจะได้ไปรับยอดกันต่อเนาะ
ใช่ โอเค ได้จ้ะ ขออนุญาตเริ่มโชว์เลยแล้วกัน มาค่ะลูกค้าขาตัวแรกมาเลย นี่ งานมันก็คะทั้งหนาทั้งบางไปเนาะพี่
ใช่ อุ้ยลูกค้าบอกว่าถ้าทองสาวก็มา
<laughs>
<laughs> แสดงว่าตามสมัยนะแสดงว่าตามสมัย
เออ เนี่ยแหละปากมัดด้าลูกค้า <laughs> นี่
ไอพิงชอบมากเพลงนี้ เมื่อกี้ก่อนเปิดไลฟ์คือแบบเต้นเลย
สวยมาก
ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อแฟชั่นวินเทจนะ ก็คือรวมทุกทรงเลย
ค่ะ
รวมทุกทรงเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าหนาผ้าบางผ้าชีฟองผ้าคอตตอนเอ่ยผ้าทวิตเอ่ยก็คือรวมเป็นงานคละคละเลยนะคะ
เนี่ย โอ้โห
ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นวินเทจลูกค้าน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลป้ายลิงนะคะ ป้ายลิงมังกี้
ค่ะ
รหัส แอล ห้าสิบ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อแฟชั่นผสมงานเชิ้ตเนอะแอดพิงเนาะ
เนี่ยใช่ค่ะ
นี่ป้ายห้อยก็มีติดเป็นงานเสื้อคลุมลูกค้า
สวย
ความวินเทจของเขาจะอยู่ที่สีสันทรงแล้วก็ลวดลายนะคะลูกค้ามีไปตั้งแต่นี่ผ้าชีฟองบางเบาแบบนี้
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นงานเสื้อทรงสูทแบบนี้นะคะหรือนี่จะเป็นงานแบบนี้เลยสวยมาก
ใช่ค่ะ
เป็นไหล
เนี่ยโอ้โ
เขาเรียกไหลอะไร
เขาเรียกว่าไหล่ตั้งเสริมฟองน้ำพี่เบนซ์และตัวนี้ขอดูกระดุมใกล้ๆเลย
ห เอ อ ลาย ลายแบบวินเทจจริง
เนี่ยลูกค้าเป็นผ้าชีฟองแล้วคือ cutting เนียบสวยแล้วดูกระดุมแม่ ดูกระดุมนะคะ ลูกค้าขาตัวเนี้ย
ลายก็มาวินเทจ
วินเทจแล้วก็ถามว่าเป็นงานเฉพาะกลุ่มไหมอาจจะแน่นอนอาจจะเป็นงานเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า
ฟูกอะ
แต่โดยรวมสามารถเอาไปแยก เอาไปแยกสีแยกแฟชั่นได้นะคะ ขายได้ลูกค้างานวินเทจเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ได้แต่จะขายแบบว่าลูกค้ากลุ่มคนสูงอายุนะ ก็คือเดี๋ยวนี้แฟชั่นนอกจากมินิมอลหนึ่งมาแรงแล้วสอง
ค่ะ
streetwear มาแรงแล้วสามวินเทจก็มาแรงนะแม่นะ
ใช่ อะไร โอ้โห
ส่วนใหญ่จะออกเป็นงานผ้าชีฟองนะลูกค้า
ให้ใส่แบบสวมได้ไหม
ส่วนใหญ่จะออกไปทางผ้าชีฟองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานทรงเสื้อคลุมหรืออะไรเงี้ยเขาจะเสริมไหล่ตั้ง แล้วอยากให้ดูเนี่ย พวกงานวินเทจแบบแบบกระสอบนี้นะลูกค้าจ๋า งาน cutting งานดีไซน์คือจะดีมาก จะมีการเก็บ cutting บริเวณเอว ถ้าเป็นงานเสื้อคลุมเนี่ยลูกค้าดู อุ๊ย งานป้ายด้วยนะน้องแนน เนี่ยลูกค้า
โอ้โห
เออความปกโบเอยความไหล่เอยความ cutting จีบบริเวณเอวเอยก็ กระเป๋าหน้าลูกค้า
โอ้โห
งานรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ถ้าลูกค้าเคยเห็นตามพวกแบบ TikTok เห็นปะใน TikTok ถ้าเราเลื่อนดูอ่ะ จะเห็นว่าลูกว่าจะเห็นว่าวัยรุ่นอ่ะ ชอบสไตล์วินเทจเยอะมาก แล้วก็คือในไลฟ์ TikTok อะลูกค้างานแบบนี้ขายดีมาก จะไม่ใช่งานแค่เป็นเสื้อคลุมอย่างเดียวนะลูกค้า คือจะรวมเลย คือจะเป็นงานรวมอุ้ยสวยมากอะแน
โอ้โห
น สยามูมาก
สีคือดี
สวยมากลูกค้า ราคาตามปักหมุดเลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยกิโล แปดพันเก้าร้อย บาท งานตอนนี้นะคะ
โอ้โหลายดอก
เหลือไม่ถึงสิบลูกตัดล็อตหนูมีราคาลงให้อีกนะ ตัดล็อตหนูมีราคาลงให้อีกจำนวนตัวเฉลี่ยประมาณการอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบไหม สามร้อยห้าสิบโดยประมาณนะคะลูกค้าหารต่ำๆนะ
โดยประมาณ
แปดพันเก้าร้อย เดี๋ยวหนูคิดให้ดูหารสามร้อยห้าสิบต้นทุนตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทเท่านั้นแม่
โอ้โหสวยอ่ะ โอ้โหถูกมาก เนี่ยงานเสื้อลายแบบวินทงวินเทจ
แต่แต่จริงๆแอดพิงไม่เหมาะกับทรงนี้ ทรงก่อนหน้านี้จะสวยกว่าเปลี่ยนไหม
<laughs> สวยกว่าใช่
เปลี่ยนไหมแอดพิง
อันนี้ลองสวมให้ดู
ทรงก่อนหน้านี้จะสวยกว่า
ต้องเป็นทรงแบบเข้ารูป
ลูกค้าจ๋า งานกระดุมเวอร์วังอลังการมากแม่ งานชีฟองผ้าเบา เหมือนที่น้องแจ้งไปนะคะ เน้นไปทางผ้าชีฟองแต่ว่า cotton twist คือมีติด คือมีติดมีออกลูกค้า เป็นถ้าเป็นงานผ่าหน้านะแม่ มันจะไม่ใช่เป็นงานเสื้อคลุมได้อย่างเดียว มันจะเขาเรียกว่าอะไร two way เลย two in one เลย ก็คือขายเป็นงานเสื้อคลุมได้แบบนี้
ค่ะ
หรือว่าจะขายขายเป็นงานเสื้อแบบว่า ทรงเชิ้ตใส่เชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยได้ กลุ่มไหนบ้างที่ได้หนึ่งวัยรุ่นได้สองวัยสูงอายุได้สามข้าราชการนะอุ้ยมันได้หลายอ่ะ
โอ้โห ใช่ได้หลากหลายเลย
แล้วฉันจะบอกให้นะ ลูกค้าจ๋าหนูจะบอกให้นะเทคนิคอย่างหนึ่งคือ รุ่นเนี้ย มันยูนิเซ็กได้นะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นสมมติว่าเป็นงานเสื้อคลุม หรือว่าเป็นงานเสื้อวินเทจที่เป็นโทนสีที่อาจจะไม่ได้จัดมากนะแม่ สามารถขายกลุ่มลูกค้าชายได้ด้วยนะคะ สามารถขายกลุ่มลูกค้าชายได้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานเสื้อคลุมหรือว่าผ่าหน้าใช่ไหมแต่คุณพี่เจอเป็นงานเสื้อเขาเรียกว่าสวมหัวอย่างเงี้ย ลูกค้าสามารถขายเป็นงานเข้าเซตได้อุ้ยสวยมาก
โอ้โหทรงสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยเหมือนที่หนูบอกไปลูกค้า เหมือนที่หนูบอกไป cutting เอ่ยอะไรเอ่ยคือมันใช่ละยี่ห้าบาทอะแม่
ป้ายห้อยด้วย
มันใช่มันจึ้งแล้วมันยี่ห้าบาทเองอะแม่นะคะ ใครสนใจงานนี้จัดได้เลยนะ แอล ห้าสิบ วันนี้ ตอนแรกหนูกะจะไม่เปิดรุ่นนี้
นี่ สวยอ่ะ
สวย
ใช่
สวยใส่เลยเกาหลี
ทรงสวยมาก
เกาหลี สวยใส่เลยจ้ะ
เออ
ปกติตัวเนี้ยหนูจะหนูจะไม่ได้เปิดให้นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าสต็อกมันน้อย แต่ทีเนี้ยลูกค้า ไม่รู้เหมือนว่ามาบ้านเดียวกันหรือเปล่ามาพร้อมกันหรือเปล่า เปิดหน่อยแอด เปิดหน่อยแอดอุ้ยรุ่นนี้ก็สวย
สวยอ่ะ
มันเป็นลายโบฮีเมียน มันเป็นลายโบฮีเมียนแม่สวยมากนะคะ
โอ้โห
นี่ แอดพิงใส่เป็นไง
นี่
ลูกค้าพอมันเข้าเข้าทรงมันพอดีตัว คือมันสวยมากนะแม่ ไปคัดใส่ได้เลยอุ๊ยรุ่นนี้ก็สวย
สวยมา กแต่งลูกไม้มาแบบนี้เลย
มันสวยในความวินเทจอะลูกค้า
เออ
แล้วมันมีความเก๋อยู่ที่บางตัวเป็น crop แบบนี้แม่ เนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
ถามว่ามันขายยูนิเซ็กได้ไหมมันขายคุณผู้ชายได้ไหมได้นะ คุณผู้ชายเขาใส่กับกางเกงทรงหลวมอะ
ใช่
กางเกงทรงหลวมกางเกง
เดี๋ยวนี้นิยม
แบบ เออ มันเป็นงานทรงหลวมเอวสูงทรงลุงอย่างเงี้ยได้
เก่งบอลพอง
เนี่ย
เออกางเกงพองๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลูกค้า
แล้วดูเสื้อตัวนี้ เท่นะ
งานสวยนะ แล้วหนูอยากให้เห็นกระดุมหลาย ๆ ตัวมากกระดุมสวยมากแม่
นี่ก็สวย
ลูกค้าสามารถขายเป็นงานสั่งตัดได้นะ ลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นะคะ แอล ห้าสิบ นะ พี่ๆคนไหนมีงานไหนอยากดูรีวิวนะคะ อยากให้แอดมินเปิดรีวิวงานไหน พี่ๆสามารถแจ้งน้องพิงน้องเพื่อนได้เลยอุ้ยวันนี้เป็นพอพานอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
แจ้งน้องพิงน้องเพื่อนได้เลยนะคะ อยากดูรีวิวรายการไหนนะลูกค้าจ๋าแล้วช่วงนี้อากาศร้อน
นี่อุ๊ยอุ๊ยจะ
อากาศร้อนนะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าหน้าร้อนหมดหลายตัว แล้วก็ใกล้จะเข้าฝนเข้าหนาวแล้ว
ใช
ฝากไว้ด้วยกับงานหนาวของโกดัง
่
เพราะว่ารีบซื้องานหนาวตอนนี้ได้ราคาพิเศษนะแม่เพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยงงานหนาวปรับขึ้นราคาใช่ไหมพี่เบนซ์
ตุนตุน
แล้วก็เจ้าใหญ่ดิวมาเยอะด้วยว่าจะเอางาน
ดิวเยอะ
ใช
หนาวกับเรา
่
วันนี้ sweater hood อะ
กลัวจะ ไม่กลัวจะไม่ได้ขาย
sweater hood เอฟ
<laughs>
เจ สิบสองอะ
กลัวรายย่อยยังไม่ได้ขาย
เหมาล็อตไปแล้วนะแม่
เหมาแล้ว โอ้โห
เหมาล็อตไปแล้ว แล้วก็งาน
ไม่ได้รอเล่น
hood บุขนเริ่มมา คาร์ดิแกนเริ่มออก แล้วก็ไหมพรมเริ่มไปแล้วนะแม่ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้งานหนาวรุ่นไหนนะคะ
อุ้ยสวยอีกแล้ว
น้องๆรีบน้องแจ้งเลยว่าอยากให้ลูกค้านะคะ รีบสั่งซื้อรีบสอบถามราคาตัดล็อตราคาส่งตั้งแต่ตอนนี้เลยนะแม่เพราะว่าตอนนี้งานหนาวถูกจริงๆ
ค่ะ เนี่ยสวยอีกแล้วอ่ะ ทรงแบบ
สวยมันไม่ใช่ทรงแบบว่า
ทรงเกาหลีมากเลยอ่ะ
ข้าราชการเฉมเชยนะแม่แม่ต้องเข้าใจคำว่าวินเทจกับคำว่าสูงวัยมันมีเส้นบางๆแต่ว่ามันก็เรียกว่าเส้นนะคะในในการขีดค่ามันอยู่นะแม่นะ
มี มีเส้นแบ่งอยู่
เนี่ย สวยนะแม่งานรุ่นนี้นะคะได้จำนวนตัวเฉลี่ยค่อนข้างเยอะเลยประมาณสามร้อย
ใส่แบบเกาหลี
สามร้อยห้าสิบโดยประมาณต้นทุนเฉลี่ยตัวหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทแล้วงานค่อนข้างที่จะเป็นงานพร้อมขายเน้นเรื่องความสะอาดเลยค่ะในส่วนของแบรนด์นะคะหนูอยากให้ลูกค้าได้ลองลุ้นแบรนด์ดูเพราะว่า ต้องแจ้งตามตรงว่าหนูไม่แม่นเรื่องแบรนด์วินเทจเลยเพราะบางรุ่นอาจจะเป็นงานห้องเสื้อสั่งตัดบางรุ่นอาจจะเป็นงานวินเทจที่แบบว่ามันเป็นป้ายนั้นเขาทำทรงวินเทจอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากให้ลูกค้านะคะได้ลองเอาไปลุ้นกันนะคะใครถูกใจรหัสนี้นะคะ
ตัวยาว
เอ็ม เค แอล ห้าสิบ ลูกค้าจัดได้เลยนะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นรีวิวหนูมีส่วนลดให้เพิ่มอีกสามร้อยจ้า
โอ้โห คุ้มๆเลย
คุ้มมาก
เนี่ยอุ้ยสวยอีกแล้ว
ตั้งแต่รื้อมายังไม่เห็นตัวไหนไม่สวยเลยนะ
แบบเนี้ยผู้ชายก็ใส่ได้
ใส่ได้
เนี่ยเท่มากเลย
เขาเรียกว่าอะไร The Toy The Toy ใช่ไหมพี่เบน
The Toy The Toy
The Toy กับอะไร Polycat
เออ
เออแนวพี่นะ Polycat
เนี่ย
กับพี่ทอย
เนี่ย
เอ้ยเออที่สุดเลยเว้ยแก
ดูสิ สวยๆอย่างนั้นเลย
แต่ก่อนพี่เบนก็เคยใส่นะลายแบบเนี้ย
มันดูดี
เขาเรียกว่าอะไรนะลายเสีย
มัน
ที่สุด
ทรงเสียทรง Polycat เป็นเสื้อทรง
ทรงเสีย
Polycat ค่ะแม่
ใส่แล้วมีเงิน
ใช่อุ๊ย
เนี่ยอุ้ยสวยอ่ะ
ใส่ขายเป็นสูทก็ได้นะ
น่ารักอ่ะ
แล้วกระดุมสวยมากกระดุมครบเป๊ะ
เนี่ยขอแยกไว้ก่อน
กระดุมครบเป๊ะปังปัว นะคะ
สวยสวย
ลูกค้าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะแบบว่าเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
อยากให้ลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าตอนนี้แอดมินไม่สบายกันไปหลายคนมาก
ป่วย
ดูแลสุขภาพด้วยนะแม่ถ้าไปขายของตามตลาดอย่าลืมพกน้ำพกอะไรค่อยๆจิบไปด้วยนะ
ปรับอุณหภูมิ
เออเพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิในร่างกายแม่ค่อยๆจิบน้ำไปด้วยเวลาไปขายของหรือเวลาไลฟ์สดต้องมีน้ำติดไว้นะอุ๊ยรุ่นเนี้ยผู้ชายได้เลย
ใช่โอ้โห ใช่ใส่ดีด้วย
เดอะทอยเดอะทอย
เดอะทอยเสื้อเดอะทอย
ใส่ดีลายสวย
แปดพันเก้าร้อย ค่ะแม่รีวิวมีส่วนลดให้อีกสามร้อยบาทต้นทุนหนูหารให้แล้วเฉลี่ยตัวละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋างานค่อนข้างที่จะพร้อมขายเน้นไปทางผ้าชีฟองนะแน่นเนาะ
โอ้โหถูกมาก
แอดมินแนนก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะเน้นไปทางผ้าชีฟองแม่แต่ว่าก็จะมีปนทวีตปนคอตตอนไปด้วยนะคะลูกค้าแล้วงานเป็นทรงค่อนข้างดีเลยเนี่ยแบบเนี้ย
<laughs> อุ้ยสวย ใช่
ลูกค้า มันเวริกูตุดปอดมาก
<laughs> Very good เวอร์
งานมาสวยนะ เออ ว่าไปคัดหัวได้เยอะ
อุ้ยนี่ ทรงแบบเข้าลูกตัวเล็กๆอ่ะ
เขาเป็นแบบว่าแนวมีแบบมีความขอบแขนจะข่อบก็คือแขนมันจะยาวกว่าเอวอ่ะแม่
ใช เออ feel
แขนแขนถ้าเป็นรุ่นแขนยาวคือแขนจะยาวกว่าเอวเนาะแล้วตัวที่แอคทิงใส่ก็คือใส่ใส่ไม่วางเลยค่ะ
ว่าจะใคร
ใส่ไม่ปล่อยเลยค่ะ เพราะว่าชอบ
ชอบสไตล์เกาหลี
ชอบติดใจนะคะ
อุ้ยตอนนี้ก็เท
อย่าพลาด่นะ ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบลูกนะคะ ลูกค้าเหลือไม่ถึงสิบลูกนะ แอล ห้าสิบ ราคาตามแอดมินปักหมุดเลย เอ้า แม่นาค
เออ สวยเด้อ
กระดุมยังไม่ได้แกะ
แม่นาค
แม่นาค มันสามารถแบบ แนะลูกค้า เวลาลูกค้าไปขายอย่างเงี้ย ลูกค้าสามารถแนะนำเหมือนที่หนูแนะนำพี่ได้นะแนะนำการแต่งตัว
ใช่
แนะนำอะไรอย่างเงี้ย ให้กับลูกค้าที่เขาจะซื้อเราไปเนาะลูกค้าจ๋า แนะนำได้เลยผ้าสวยมาก
โอ้โห
สามารถแนะนำได้เลยนะคะอาทิเช่นแบบว่าพี่เอาซื้อเสื้อตัวนี้ไปเดี๋ยวพี่ไปหากางเกงขาสั้นนะ อีกสักตัวหนึ่งนะ
สวย
พี่ไปหาเป็นงานเดทนะคะ เดี๋ยวพี่รบกวนเอาอันนี้ออกให้
ขอบคุณค่ะ
รถจะถอย ไปเลยจ้าไปเลย ไปเลย
เนี่ย โอ้โห อุ้ยเอากลับตะเข็บ
อ่ะ
อันนี้เป็นแบรนด์ของ
ลูกค้า
จี ยู
เป็นแบรนด์จี
น้องกลับด้านอยู่
ยู มีแบรนด์ปนมาด้วยแบรนด์ห้องเสื้อจะเยอะค่ะ
เดี๋ยวกลับด้านให้ดูกัน
แบรนด์ห้องเสื้อจะเยอะเลยนะคะ งานแบรนด์ห้องเสื้อจะเยอะลูกค้า แต่ว่าหนูต้องแจ้งตามตรงว่าหนูไม่แม่นเรื่องเสื้อวินเทจประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องทรงเรื่องการแนะนำต่างๆหนูพอได้อยู่ เออเขาเรียกว่าไม่ตายใหม่นะคะ
อ่า
ลูกค้าเอ้า สวยอีกแล้ว
อุ๊ย น่ารักอีกแล้วอ่ะ
เออเหมาะกับแบบสาวตัวเล็กตัวน้อยคุยใส่กับกางเกงยีนขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อยากลองใส่ ใช
หรือว่าแบบว่าลูกค้าขายกลุ่มคนทำงานได้นะเนี่ยแนะนำเลย
่
แนะนำเลยค่ะว่าลูกค้าตัวนี้ได้เลยเชียร์เลยแม่เชียร์เลยค่ะ
ใช่
ลูกค้าขาแนวแบบลูกค้านะหนูแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะเนี่ย
นี่ โอ้โห
ลูกค้าใส่แล้วเหมาะมากเห็นไหมเอวใส่แล้วสวยมากลูกค้าจ๋าแต่ว่าแนะนำต้องแนะนำในความเป็นจริงด้วยนะแม่นะคะ ลูกค้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะ
คู่เลยนี่นี่
โอ้โหสวยอ่ะ
เอา มาสวยเก๋เด้
ใช่
เวรี่กูดตูดปอด เออ
ดูในกล้อง แอดพิงป่วยหรือเปล่า
ปากซีดกาจะบอกอยู่ บอสเดินมาบอกแอดพิงป่วยหรือเปล่าปากซีดเชียไม่มีเวลาไปทาปากนะคะเพิ่งมาราคาเท่าไหร่แอดพิง
ฮาริผิดเบอร์ ตัวนี้นะคะ ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าขางาน หนึ่งร้อย
จ้า
กิโลนะ ได้จำนวนประมาณ สามร้อยห้าสิบ บวกลบเลย
ใช่ ช่วยซื้อหน่อย
<laughs> ซื้อหน่อยปากซีดแล้ว
พี่สงสารหนูหน่อยให้เถอะดิ
<laughs> แรงว่า
ร้านหนูหน่อยปาก
สงสารหนูหน่อย
แอดพิงต้องทาปากสีนี้เหรอ
อ่าช่วยซื้อหน่อย
ใครที่ มีเครื่องสำอางก็สามารถ donate ได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยโกดังสบายออเดอร์นะคะแอดพิงยินดีรับจบสำหรับเครื่องสำอาง
ต้องบอกว่า
ตอนนี้เครื่องสำอางแอดพิงขาดขาดสต็อก
ทาปากผิดเบอร์ชีวิตเปลี่ยน
จริงเหรอ
วันนี้ทาปาก อันนี้ทาปากนะจะเป็นปากสีนูด
ทา นูดเกิน
สายฝอไง
สาปากสีนูดค่ะ วันนี้แอดพิงทาปากสีสีเข้ากับเสื้อกับกางเกงลูกค้า ทาปากสีมินิมอล
ซีดไปหมด
ไม่ได้ป่วยนะ หนูเน้นบล็อกตากับปากสีมินิมอลค่ะ วิสวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว อยากให้แอดเพื่อนแอดพิงเปิดรีวิวงานไหนนะคะ ลูกค้าคอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปรื้อสินค้ามาโอ้ย ไปไหนกะ
ทำพิธี
ลอง
เอา
เอา
สวยนะ
เอาเหมาะล่ะ
กะ
สวยนะ เออ ก็มันวินเทจอะ
เออเนี่ยโอ้ยอันนี้ก็สวย
Come to Dubai
<laughs>
เป็นเสื้อทรง Come to Dubai ลูกค้า
งานวินเทจมันกระดุมมันดีอ่ะ
มันเวอร์
ใช่
มันเวอร์นะแม่
เขาจะเวอร์กระดุมนี่
ซื้อไปไม่ใช่ไปจุ๊บกระดุมลูกค้าแล้วเปลี่ยนกระดุมไหนให้เขานะแม่นะ อย่าจุ๊บกระดุมนะ เห็นแอดมินชมจังเลยอดใจไม่ได้ล้อกระดุมแม่งเลย
<laughs> ล้อไว้ขายแต่เสื้อเปลี่ยนเอากระดุมพลาสติก
เออ กูล้อไปเลยค่ะขายกระดุมค่ะเนี่ยเวอร์อีกแล้ว
อุ้ย เวอร์อีกแล้วตัวนี้
เนี่ย
เวอร์มาก
เอา บางตัวอาจจะมาจากราชนิกูลนะเขาใช้ทองจริงทำกระดุม
เออ
โอ้โหมึงคิดว่าจะเหลือจะล่อตามาถึงเราเหรอทองจริงทำกระดุม
นี่ตัวนี้ก็สวยอีกแล้ว
ขาวก็ขาวจัวเออสวย
กระดุมสวยมากอ๋อแนะนำให้เปลี่ยน
สวยสีปากอะสวย
มัน
สีปากสวยมาก
<laughs> มัน drop ไปหมดแล้ว เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเผื่อจะสวยขึ้น
ทาปากโทนสีมินิมอลนะคะ ลูกค้า
สีชมพูก็มีนะ
ลูกค้าส่งลิฟต์ให้ได้นะที่โกดังสบายออเดอร์
วันไหนแบบว่าเรารู้สึกว่าเราขายของแล้วแบบร้านเราเงียบๆอะลองเปลี่ยนสีปากดูแม่
<laughs> เงียบกว่าเดิม
ทาปากให้มัน drop ลงอะ เอาแป้งพับป้ายปากก็ได้แม่ ลูกค้าเห็นปุ๊บโอ้โหแม่ค้าร้านนี้ป่วยแต่ใจสู้เว้ย
ซื้อเลย
อุดหนุนเขาหน่อยดีกว่า
เออ
ถ้าเราขายความจริงไม่ได้เราขายความสวยไม่ได้เราขายดราม่าไปเลยแม่
<laughs> นั่งเศร้าไปเลย
เออนั่งเศร้าไปเลยอยากให้เศร้าเปล่าเปลี่ยนสีปากด้วยสีเปลี่ยนสีปากเปลี่ยนอารมณ์จ้ะ
โอ้โหถ้าลูกค้าแบบว่ายอซื้อลิปมาให้นี่จะกราบเลยนะ <laughs> นี่โอ้โห
ที่เงียบไม่ใช่แล้วนะเหนื่อย heat stroke จะกิน บอกให้เขาจิบน้ำตัวเองไม่ได้จิบเลย
โอ้ยสวย
นะคะ เออ นะ
เนี่ย
เอาพูดอะไรบ้างสิ
อ่ะ กำลังก้มเลยค่ะ
ภาษาโยนเออนะ
ลูกค้าตัวนี้เหลือเยอะไหม
อ่ะ
เหลือไม่เยอะแล้ว
เหลือไม่เยอะนะคะแล้วตอนนี้หนูบอกเลยนะว่าคนที่ให้เปิดอ่ะหนูพูดเลยว่าไม่มีเข้ามาสักคน <laughs> แรงมากนะแม่
ออน ออนวอนให้เปิด
อย่ามาแกล้งกันเออ
ออนวอนให้เปิด
แกหยุดดี
พี่ไปไหนพี่พี่กรรมกร
แกหยุดดี
พี่กรรมกร
ลูกค้าอยู่ไหน
กรรมกร
บล็อกคุณ
ซาร่าค่ะโอ้
ลูกค้าบล็อกคุณ
ย เปิดไปสามร้อยตัวแบนมาสองตัวแล้วแม่ สุดๆอ่ะเว้ย
What
พิงค์มันได้ว่ะ
อะไร
สีปากมึงอ่ะ
ใช่เหรอ
ลูกค้า เอฟ หนึ่งกับสอง เนี่ยพี่มีลานะคะขอบคุณนะที่ เอฟ งานที่แอดพิงนะคะวันนี้นะคะน้องพิงก็หนู ฝากกดไลค์ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณพี่มีลามากเลย
ขอบคุณค่ะ
เอฟ หนึ่งกระสอบแม่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สอบถามเดคอตอนยาว L C L เออเขาพิมพ์มาผิดกูยังอ่านเขาพิมพ์มาถูกกูยังอ่านผิด L C L T C L เออ
แอล ที ซีแอล
ที่เพิ่งเปิดรีวิววันก่อนมีประมาณกี่ตัว
เสื้อยืดไหม
คอตอนยาว
แอล ที
เอ้ยเดคอตอนยาวเออนั่นแหละหิว
อ้าว รหัสเยอะไปหมด
สามร้อยค่ะ
ประมาณสามร้อยชุดค่ะไม่ถึงก็มาเคกแอดแนนเนาะแอดแนนเป็นคนบอกน้องเองนะคะ
ค่ะแอนแนนเป็นคนพูด
พี่โดมหรือพี่ดอม
สวยอีกแล้ว
ประมาณสามร้อยตัวขอบคุณพี่มิราด้วยนะคะ เอฟ แล้วอย่าทิ้งกัน เพราะเราเป็นคนไทยคนไทยไม่ทิ้งกันแม่
ใช่ค่ะ
นะคะ มา
มาอุ๊ย อันนี้เป็นแบบจำเอวด้วย
เอา ไปไหน เอ้า
ไอพิงใส่ใส่เสื้อตัวเนี้ยเหมือนคนอย่างเงี้ย
ถอดเลยถอดเลย
คนยักไหล่อ่ะ
ไม่ทุกคนไปไหนกันหมดเหลืออยู่สามคน
อ้าวเขาไปกันหมดแล้วลูกค้าจ๋าตอนนี้เหลือแค่สองคนนะคือคนที่เหลือคือยืนกับหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
คบกันอยู่แค่นี้
ใช่
ใครอยากได้ใครเห็นใจแอดมิน สู้แดดสู้ฝนสู้อากาศลูกค้าขา ซี เอฟ มาได้เลยนะบอกเลยว่างานตัวนี้สวย
ใช่งานตัวนี้สวยมากนะคะ
ใครที่แบบอยากเล่นใช่
อ้าวแต่มันสวยจริงเดี๋ยวให้ดูในไม้
วินเทจของจริง อันนี้คือวินเทจของจริงด้านหลังอันนี้น้องใส่แบบไม้มาให้คร่าวๆของปลอมเหรอมันก็จะวินเทจแบบกึ่งกึ่งไม่เต็มที่
แล้วถ้ามันแล้วถ้ามันของปลอมมันจะเป็นไงอ่ะ จะเป็นแอปแอป
อันนี้วินเทจแบบวินเทจ
มันจะเป็นแอปแอป
ใช่อันนี้คือแบบวินเทจแบบไม่แอป
เออมา
นี่ให้ดูนี่งานตัวบางได้เดี๋ยวโชว์บนไม้ให้ดู
ตอนแรกคนดูประมาณสามสิบกว่าตอนนี้เหลือยี่สิบที่เหลือ heat stroke
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์บนราวคร่าวๆให้ลูกค้าได้ชมกันหน่อย
เออคร่าวๆจริงแหละแขวนยี่สิบตัวเลือกสี่ตัวเออ
ยก ยกทีละนี้มันหนัก
แล้วสี่ตัวนั้นเป็นหัว
<laughs> มันหนักนี่โอ้โหตัวนี้สวย
อ่ะ ขึ้นไม้ขึ้นหุ่นไม่ได้ขึ้นหุ่น
ไม่ได้ขึ้นหุ่น
ขึ้นไม้ขึ้นราวแบบส่งตรงจากสอบสู่ราวด้านหลังนี่ยังสวยเช้งขนาดเนี้ย
หุ่นแอดมิน อ่ะเปิดละ เนี่ย
เออไม่อยากคิดอะว่าถ้ามันจะแบบว่า เอาไปรีดเนาะมันจะขนาดไหนอะ
ใช่ ซักรีดอบเนาะสวยเลยเนี่ยเนี่ยลายอย่างเงี้ยคือ่
ใช
ลายวินเทจจริงแล้วก็ดุมเห็นไหมงานวินเทจเขาจะแต่งแบบเนี้ย
ฉันบอกเลยนะว่าถ้าถ้าขายสองร้อยห้าสิบอะ ฉันต่อ
ได้เลย อย่าไปต่อเขาสิ
ฉันต่อแน่นอนเพราะฉันมันช่างต่อ
ไม่ไม่สวยแค่ไหนขอให้ได้ต่อไว้ก่อนลูกค้า
ยินดีต้อนรับโกดังตาหวานค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่เจอแอดมินพิงตาซึ้งเอามาตาซึ้งใกล้กล้องกัน ตาซึ้ง <laughs> ตาสู้แดด นะคะ
ถ้ามาถ้าเจอคิ้วขมวด
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
ถ้าเจอคิ้วขมวดไม่ได้มีอะไรนะลูกค้าร้อนแดดส่องตา
ร้อนร้อน ถ้ามาเจอแอปพิงหน้าโกดังแล้วแอปพิงแบบหน้าเหวี่ยงดูหน้าเหวี่ยงคิ้วขมวดไม่ใช่เลยนะหน้ามันเป็นอย่างนั้นค่ะลูกค้า นะคะมันขมวดค่ะ มันขมวดมันร้อนมันร้อนแม่
ขมวดเอง ล่าสุดโดนไล่ไปฉีดฟิลเลอร์แม่คิ้วขมวด นี่โอ้โหเนี่ยลูกค้าพอขึ้นไม้ขึ้นราวแบบนี้นะงานยิ่งแบบดูสวยดูแพงมากขึ้นน่ะจริงๆงานตัวเนี้ย
ใช่อุ้ยตัวนี้สวยเออ
ลูกค้านิยมเอาไปขายแบบขึ้นห้างกันเยอะนะ ขึ้นห้างอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขา
บอกชื่อห้างมาสิถ้าบอกถ้าบอกไม่ถูกคือแอป
โลตัส
อย่าบ้าหน้าล้อเล่น
โลตัส แม่ชอบซื้อ
แต่จริงแต่จริง
ใช
ลูกค้านิยมเอาไปขึ้นขึ้นห้างแต่ว่าเขาจะมีแท็กขาวๆอ่ะ
่ ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนลูกค้าเขาจะยิงแท็กขาวๆแล้วก็จะมีราคาติดเนาะ
ใช
ตัวนี้ก็ถามว่าบางบางรุ่นถ้าเป็นพวกงานแบบว่าผ้าชีฟองเงี้ยลูกค้ามันจะค่อนข้างพร้อมขายเลยว่าเพราะว่าน้องจะไม่ค่อยยับ
่
แต่ถ้าเป็นพวกคอตตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะมียับบ้างนิดหน่อยนะอาจจะต้องเอาไปรีดเนอะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เนี่ย
วันนี้ใครยังไม่ได้จองสินค้า เอฟ เจ
ไปเลย
ไปเลย
รีบไปจอง
รีบไปจองเลยเพราะว่าตอนนี้หมดหลายตัวมากนะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยสำหรับโกดังสบายออเดอร์แล้วก็ตอนนี้หนูมีสินค้าที่ เขาเรียกว่า งานแบบโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะมาก
ใช่เยอะเลย
ไม่ใช่ลูกค้างงเลยแอดมินยังงงเลยโปรบางทีส่งราคาผิดราคาถูกราคานู่นนี่นั่นส่งกันผิดบ้างวิสวยลองใส่ดิลองใส่ดิ
เยอะมาก สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอใส่ก็ตลกอีก
ไม่ตลกสวย
มันสวยกับคนอื่นไง
จ้ะ มีทุกอย่างจบครบในที่เดียวตั้งแต่หัว จนถึงข้อเท้าเพราะว่าไม่มีแค่รองเท้าอย่างเดียวนะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยสำหรับโกดังสบายออเดอร์นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ฝากไว้ด้วยสินค้าตัวไหนที่ใช้เยอะใช้มากใช้บ่อยมาขอราคาส่งกันได้แล้วก็ฝากงานหนาวด้วยตอนนี้งานหนาวอะตุนกันมาแบบว่า
ใช่
พร้อมแล้ว พร้อมที่จะปล่อยออเดอร์งานหนาวแบบปังๆ เพราะว่าตอนเนี้ยห่นูก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาหนาวนะ
ใช
เพราะว่าที่หนูยังไม่หนาว แต่ว่าตอนเนี้ยลูกค้าสั่งงานหนาวหนูเยอะมาก
ลูกค้ามาสั่งเยอะใช่
ลูกค้าสั่งงานหนาวญี่ปุ่นงานหนาวเกาหลีอะลูกค้าเยอะมากนะคะ คิดถึงผ้าญี่ปุ่น คิดถึงผ้าเกาหลี คิดถึงผ้ากระสอบ คิดถึงสบายออเดอร์คิดถึงลิปสติกสีมินิมอล
สบายออเดอร์นะคะ
อย่าลืมคิดถึง
น้องพิง
แอดพิงค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ